แล้วทางนายกค่ะยังได้ลงพื้นที่ไปพบปะประชาชนที่บ่อน้ำพุร้อนป่าตึงอำเภอแม่จันเพื่อรับฟังแนวทางการพัฒนาบ่อน้ำพุร้อนป่าตึงและโครงการพัฒนาแหล่งน้ำขนาดกลางในพื้นที่อำเภอแม่จัน นายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีพร้อมด้วยนางสาวจิราพรสินธุไพรรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีและนายจุลพันธ์อมรวิวัฒน์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังนำคณะลงพื้นที่พบปะประชาชนที่บ่อน้ำพุร้อนป่าตึงอำเภอแม่จันเพื่อรับฟังแนวทางการแก้ไขปัญหาหรือว่าการพัฒนาบ่อน้ำพุร้อนป่าตึงและโครงการพัฒนาแหล่งน้ำขนาดกลางในพื้นที่อำเภอแม่จันโดยมีนางสาวปิยรัชชติยภัยรัตน์ค่ะนางสาววิสารดีเตชะธีราวัฒน์สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดเชียงรายและประชาชนตำบลป่าตึงให้การต้อนรับ
นายกรัฐมนตรีได้รับฟังการนำเสนอโครงการพัฒนาแหล่งน้ำขนาดกลางในพื้นที่อำเภอแม่จันจำนวน 3 โครงการ ได้แก่โครงการอ่างเก็บน้ำแม่คำ ตำบลแม่ฟ้าหลวง อำเภอแม่ฟ้าหลวง จังหวัดเชียงราย โครงการอ่างเก็บน้ำโป่งขม ตำบลป่าตึง อำเภอแม่จันจังหวัดเชียงราย และโครงการอ่างเก็บน้ำแม่สแลบ ตำบลแม่สลอง ในอำเภอแม่ฟ้าหลวงจังหวัดเชียงราย ซึ่งทั้ง 3 โครงการจะมีพื้นที่รับประโยชน์รวมกว่า 148,000 ไร่
นายกรัฐมนตรีได้ยังกล่าวอีกว่าในวันนี้ค่ะได้พบปะพี่น้องชาติพันธุ์ได้เรียนรู้ถึงวิถีชีวิตและได้รับการต้อนรับอย่างอบอุ่นพร้อมทั้งยังได้รับฟังปัญหาอย่างตรงจุดสำหรับเรื่องพรบชาติพันธุ์ก็พยายามจะทำให้สำเร็จภายในวาระนี้ส่วนปัญหาเรื่องของน้ำหลังจากที่ได้รับฟังการนำเสนอก็จะนำไปพิจารณาทั้ง3โครงการเพราะแหล่งน้ำเป็นเรื่องที่สำคัญซึ่งจะช่วยให้ชีวิตความเป็นอยู่ของพี่น้องประชาชนดียิ่งขึ้น